ถ้าไม่มีลูกตอนแก่วางแผนชีวิตยังไงดีเก็บเงินสิจ้ามึงมีลูกไม่ใช่ลูกมาดูแลมึงตอนแก่มึงต้องมีเงินมึงมีลูกก็ไม่ได้การันตีว่าลูกจะมาดูแลมึงตอนแก่ได้นะลูกอาจจะตายก่อนมึงก็ได้มึงอาจจะตายก่อนลูกดูแลมึงก็ได้หรือลูกมึงอาจจะทิ้งมึงให้นอนอยู่บ้านก็ได้แล้วมันไม่จะกลับมาเหลียวแลมึงก็ได้มึงอย่าไปหวังพึ่งใครพึ่งตัวเองพึ่งธรรมะพระเจ้านำธรรมะพระเจ้าไปเป็นหลักแนวแถวในการปฏิบัติ ในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบันโดยไม่ต้องพึ่งพาสายคนอื่นเก็บเงินเก็บทองสะสมเงินทองเพื่อเอาไว้ใช้ตอนบ้านปลายชีวิตจะได้ไม่ต้องเบื่อเบื่อเบียดเดือนเดือดร้อนคนอื่นเก็บเงินเยอะๆมึงมีตังค์ใครก็อยากดูแลมึงต่อให้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานมันก็อยากจะดูแลมึงมึงจ้างพยาบาลมาดูแลมึงทุกวบันก็ได้ถึงเวลามึงก็โอนเงินจ่ายมันไปขอให้มีตังค์อย่างเดียวทุกอย่างจบอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการต้องพักถพงอาศัยกับใครเป็นที่ตั้ง อย่าให้ใครมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าเราต้องพักพักพ,พิงหรือพึ่งอาศัยกับเขาหน้าที่เราคืออะไรมีสติสัมป,ปชัญญะสำรวมระวังที่ตัวเองดูแลตัวเองสร้างเหตุปัจจัยในการนี้ต้องไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นในยามแก่เท่า